สวัสดีนะคะ วันนี้ออกมานอกบ้านนะคะ อากาศดีดีวันนี้นั่งอยู่ตรงเอ่อ อนามัยค่ะ นี่ตึกนี้นะคะ อนามัยนะคะ นี่ตึกนี้ ตึกนี้ก็รวมนะคะ ตึกนี้ก็จะมีหลากหลายอย่าง มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งโรงเรียนอยู่ข้างล่าง ข้างในข้างบนค่ะ แล้วก็โรงเรียนเด็กเล็กตึกนี้ วันนี้อากาศดีมากค่ะ เราอยู่แต่ในบ้านมันก็เหมือนกับอากาศไม่ดี แต่พอได้ออกมาตรงอนามัยตรงนี้ค่ะ แดดดีมากนะคะ นี่เรามานั่งอาบแดดอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ แล้วนี่ก็ เป็นสถานที่สถานที่หนึ่งค่ะ ตรงชุมชนที่เรามาหา หมอนะคะ แต่เราไม่ได้หาหมอค่ะ เรามาเอาใบแพทย์นะคะ ซึ่งเขาได้ส่งไปที่ ประกันสังคม แต่เราบอกว่าเราต้องการใบแพทย์กับมือ เราก็มีอารมณ์นิดหนึ่งเนาะ นี่ก็ ดูเมฆตัวนี้สวยงามมากนะคะ และบรรยากาศท้องฟ้าตรงนี้ไม่มีเมฆค่ะ เขียวสวยงามค่ะ แล้วก็เมฆสีขาวนี่ก็ สวยงามนะคะ วันนี้เราก็พามาชมแล้วนี่เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ อพาร์ตเมนต์ยาวค่ะ ยาวมากค่ะ อพาร์ตเมนต์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดูเมฆนี้สวยงามค่ะ ถ่ายนกนางนวลไม่ทันนะคะ นี่ค่ะ อพาร์ตเมนต์นี่เรียงรายยาวมากนี่ค่ะ อพาร์ตเมนต์ตรงนี้นะคะ เรียงรายยาวมากค่ะ ก็วันนี้ก็แดดก็โอเคเริ่มออกแล้วค่ะ เราพยายามจะจับภาพนกนะคะ แต่จับไม่ทันค่ะ นกบินไวมาก อันนี้เป็นเป็นเอ่อ อนามัยนะคะ นี่ ดูท้องฟ้าดำดำดำมืด เป็นยังไงบ้างคะ อากาศวันนี้สวยงามค่ะ แดดดีมากนะคะ ยืนตรงนี้ ตรงนี้โล่งค่ะ ไม่มีต้นไม้เนาะ ตรงนี้ก็มีรังนกนะคะ นี่รังนกอยู่ตรงนี้ รังนกนะคะ นี่ก็สวยงามมากนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราเดินออกมาตรงนี้นะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะ อพาร์ตเมนต์ตึกนี้ก็เป็นตึกโบราณนะคะ ตึกโบราณค่ะ นานหลายปีมากนะคะ ตึกนี้ก็เป็นตึกอนามัยค่ะ ตึกอนามัยแล้วก็จะมีตึกที่จะออกกำลังกายกันด้วยนะคะ ข้างล่างนู้นก็จะเป็นที่ออกกำลังกายค่ะ วันนี้แดดดีมากค่ะ สวยงามมากค่ะพี่น้องเอ้ย วันนี้ดอกดีแล้วที่ได้ออกจากบ้านนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ต้นไม้ต้นนี้ก็อาจจะหักจะพัง ต้นนี้ก็จะมีรังนกอยู่ตรงนี้นะคะ นี่รังนกนะคะ ดอกไม้ตรงนี้ก็สวยงามนะคะ สี ดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ
Ja, det
ดอกไม้ค่ะ สวยงามค่ะ มีแค่นี้นะคะ ไม่มีอีกแล้วค่ะ มีแค่นี้ดอกไม้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนของคนพิการนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จัดสรรให้เป็นที่ เล่นของเด็กๆนะคะ ที่มามาเล่นกันนะคะ ในหน้าร้อนนะคะ ตรงนี้ ก็จัดสรรให้นะคะ มาดูนะคะ เมฆสีขาวลอย ดำมากนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตึกอพาร์ตเมนต์นี่เก่าแก่มากนะคะ ช่วงนี้เราจะไม่มีดอกไม้ให้เชยชมนะคะ ดอกไม้ไม่มีนะคะ ก็พามาชมอนามัยเนาะ ที่เราจะมาเอาใบแพทย์ค่ะ ดอกไม้ประเทศเรายังไม่ออกนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ป่า สีม่วงสวยมากนะคะ นี่ ก็มีแค่นี้นะคะ ให้ชมนะคะ ดอกหญ้าดอกนี้สวยมากนะคะ มีสีเดียวค่ะ สีอื่นก็ไม่มีแซมนะคะ ใบไม้ก็กำลังผลิตนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นแฟชั่นอีกแบบหนึ่งของต้นไม้นะคะ ที่กำลังออกใบค่ะ สวยงามมากนะคะ ดอกไม้ค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะ ดอกไม้สีเหลืองเรามีไม่เยอะค่ะ ดอกไม้สีเหลืองสวยงามนะคะ สีนี้เป็นสีเหลืองเหลืองขาวนะคะ อ่อนสวยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่รถนะคะ แล้วก็ให้ชมบรรยากาศ วันนี้บรรยากาศสวยงามมากค่ะ ดู ท้องฟ้าตรงนี้ไม่มีเมฆค่ะ และข้างบนนั้นก็ลมแรงนะคะ ลมแรงมากนะคะ นี่ค่ะ ลมแรงมากนะคะ สถานที่ตรงนี้สวยงามมากนะคะ พี่น้องดูบรรยากาศวันนี้ก็มีเมฆเป็นบางส่วนค่ะ เมฆดำลอยมาแล้วนะคะนี่ แสดงว่าฝนจะตกเนาะ แล้วก็ตึกนี้ก็เป็นตึก ที่ไม่ใหญ่มากราคาอยู่ที่ล้านกว่านะคะนี่ ตึกนี้นะคะ แล้วก็นกก็บินให้ว่อนไปเลยนะคะ ลมแรงมากค่ะ ลมแรงมากดูเมฆ เมฆดำมาก ต่างจากตรงนี้ค่ะ ตรงนี้สวยงามค่ะ ตรงนี้ก็สวยงามนะคะ นกก็บินให้ว่อนเลยค่ะ ดูเมฆก็ลอยลิ่วเลยนะคะ มาดูรังนกนะคะนี่ รังนกอยู่ตรงนี้เขาเอาอาหารมาป้อนให้ลูกๆเขานะคะ นี่ตรงนี้ค่ะ ฝนกำลังจะมาค่ะ พี่น้องดูเด้อดูเมฆฝนนะคะ นี่เมฆฝนค่ะ ตรงนี้ก็สวยงามนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อ ขอบคุณมากมายค่ะ นกก็บินเอาอาหารมาให้ลูกนะคะ นี่ค่ะรังนกนะคะ นี่ค่ะ ก็ก็เอาอาหารมาให้ลูกเขาเนาะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะ ไม่มีดอกไม้นะคะ ดอกไม้ไม่ออกค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นมาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ